นับเป็นเวลากว่า สิบ ปี ที่ชาวบ้านลานสางหมู่ที่ สี่ แปด และ สิบเอ็ด ตำบลแม่ท้อ อำเภอเมืองจังหวัดตาก ได้รวมตัวกันยืนหยัดและคัดค้านการขอประทานบัตรทำเหมืองหินปูน ในบริเวณดอยชาติ หรือป่าเขตอุตสาหกรรมแม่ท้อ มีพื้นที่กว่า สามร้อย ไร่ ดอยชาตินับเป็นแนวเขตติดกับอุทยานแห่งชาติ และเป็นป่าต้นน้ำ สภาพปัจจุบันเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำชั้นที่ หนึ่ง เอ มีแหล่งน้ำใหม่จากอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ท้อ หล่อเลี้ยงชุมชน ซึ่งชาวบ้านระบุว่าป่ายังคงมีสภาพป่าสมบูรณ์ ขัดกับกระทรวงอุตสาหกรรม ได้ประกาศพื้นที่ที่กำหนดเป็นแหล่งหินอุตสาหกรรม และได้กำหนดให้บริเวณพื้นที่ดอยกระแตเป็นแหล่งหินอุตสาหกรรมเพิ่มเติม ปรากฏตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งชาวบ้านกังวลว่าการประกอบกิจการเหมืองแร่จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ และสุขภาพของประชาชน รวมถึงการดำรงชีพของชาวบ้านที่มีวิถีในการหาของป่า รวมถึงใช้พื้นที่บริเวณป่าต้นน้ำในการเลี้ยงสัตว์
และเป็นเป็นพื้นที่ที่พี่น้องเกษตรกรหรือชาวบ้านในหมู่บ้านนี้นะฮะ เป็นเหมือนเป็นแหล่งแหล่งอาหารนะ นะเป็นเหมือนใน market ใหญ่ๆเลย อย่างที่สมเด็จพระบรมราชินีนาถเคย เคยพูดไว้ว่าเป็นมันเป็นเหมือน food bank เป็นธนาคารอาหารของชุมชน นอกจากนั้นก็ยังมีทรัพยากรธรรมชาติที่ยังต้นไม้ใหญ่ๆขึ้นค่อนข้างหนาแน่น และมีสิงสารสัตว์อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก
สมัยก่อนก็คืออ่าถ้าถ้าถ้าเป็นออนเองนะคะ ได้ยินจากปากเอ่อของรุ่นพ่อแม่แล้วก็รุ่นปู่รุ่นย่านะคะ ก็คือจะมีทั้งขี้ฝุ่นเนาะมลพิษแล้วก็เอ่อตรงตรงนั้นนะคะ ก็คือในบริเวณโดยรอบอะค่ะ ไม่มีเห็ดออกเลยค่ะ ไม่มีอ่าอ่าป่าไผ่ค่ะ ไม่มีพวกอาหารป่าที่เขาหากินได้อะค่ะ
กลายเป็นป่าเสื่อมโทรม
ใช่ค่ะ แล้วก็ณวันที่เขา ถลุงแร่เสร็จหมดแล้วอะค่ะ ป่าตรงนั้นก็ไม่เคยได้รับการฟื้นฟูใด ๆ เลย
ด้านรองสภาทนายความจังหวัดตากระบุว่า ปัจจุบันชาวบ้านได้มีการยื่นหนังสือต่อประธานคณะกรรมาธิการที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในการขอยกเลิกพื้นที่มติครม.อนุญาตสัมปทาน เหมืองแร่ป่าต้นน้ำตำบลแม่ท้ออย่างถาวร ซึ่งปัจจุบันกำลังเข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณาและหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจำนวนกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน